การประชุมสภานักเรียนก็ได้จบลงไปแล้ว ต่อไปเป็นการแถลงการณ์ฉบับที่ 2/2558 ลงวันที่ 22 ธันวาคม 2558 เวลา 13 นาฬิกา เรื่องสานสัมพันธ์สมานฉันท์ควนดินแดง จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2558 ที่ผ่านมานั้น ทำให้เราต้องนำเรื่องเข้าที่ประชุมสภานักเรียน โรงเรียนบ้านควนดินแดงในวันนี้ โรงเรียนของเราประสบปัญหาวิกฤตจากสังคม ทำให้โรงเรียนของเรามีความจำเป็นต้องสร้างความเข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา เดินก้าวหน้าควนดินแดงต่อไปให้ได้ แม้จะมีอุปสรรคมากมายก็ตาม สภานักเรียนของเราแม้เป็นสภาเด็กแต่ก็อาสามากอบกู้ โรงเรียนให้พ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ ด้วยคุณธรรม คุณงามความดีทำให้เราก้าวผ่านไปได้ ซึ่งทุกๆเรื่องทุกๆอย่าง ที่โรงเรียนของเราได้พร่ำสอนพวกเรา เพราะต้องการให้พวกเราเป็นคนดี เป็นคนเก่ง และอยู่ร่วมกับผู้อื่น ได้อย่างมีความสุขทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬา ปีนี้ที่โรงเรียนของเราไม่ได้จัดกีฬาสี เพราะว่าโรงเรียนของเราต้องไปจัดกีฬาระดับเครือข่ายเขาพระ ที่โรงเรียนบ้านเขาพระ ร่วมกันทั้ง 7 โรงเรียน และงบสนับสนุนจากอบต.เขาพระ ก็สนับสนุนโรงเรียนทั้งเครือข่าย คือทั้ง 7 โรงเรียนเป็นงบรวม ส่วนเรื่องการออมเงินของโรงเรียนนั้น เป็นนโยบายและข้อตกลงกันว่า ให้นักเรียนออมเงินกันเพื่อใช้ในการใช้จ่าย ในเรื่องการศึกษาของตนเองเท่าที่จำเป็น วันละบาท 2 บาท หรือ 5 บาท บางคนก็ 20 บาท ตามฐานะของพวกเราแต่ละคน และจะเบิกเพื่อใช้จ่ายด้านการศึกษาเท่านั้น ถ้าเหลือจะเก็บไว้ เมื่อจบชั้นป.6 ก็จะได้เบิกไปใช้ในการศึกษาต่อ และที่มาขอเบิกเงินแล้วได้เงินช้า ก็เป็นข้อตกลงกันแล้วว่าเบิกเงินเดือนนี้จะได้เงินเดือนหน้า ส่วนเมื่อวันก่อนที่พวกเราต้องนำอาหารกลางวันมารับประทานที่โรงเรียนช่วงวิกฤตสังคม ซึ่งมีบุคคลไม่พึงประสงค์เข้ามาขโมยอุปกรณ์ประกอบอาหารของพวกเราไปนั้น ก็เป็นข้อตกลงของคณะกรรมการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการสถานศึกษาบางท่าน คณะครู ผู้ปกครอง เขาตกลงกันจะใช้น้ำดีบีบน้ำเสียของสังคมเรา พวกเราก็เห็นด้วย ขอได้โปรดอย่าทำร้ายโรงเรียนของพวกเราเลย เพราะโรงเรียนของเราคือนักเรียน ศิษย์เก่า ครู ผู้ปกครอง ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารโรงเรียน ถ้าทำร้ายโรงเรียนของเรา ก็เท่ากับทำร้ายตัวท่านเองด้วย คณะครู กรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ศิษย์เก่าทุกคน ชุมชน ต่างก็ร่วมด้วยช่วยกัน จนโรงเรียนของเราสวยงามมาก เด็กๆอยากมาเรียนทุกวัน ได้ใส่ชุดอินเตอร์มาโรงเรียนด้วย แข่งกีฬาก็ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับสพปสข2เป็นรองแค่โรงเรียนที่เป็นแชมป์ประเทศไทยเท่านั้น ด้านการเรียน จากการประกวด 30 เหรียญทอง โรงเรียนของเราคว้ามาได้ 16 เหรียญทองอยู่นะขอบอก ขณะนี้ คุณครูของเราก็ได้เข้าค่าย NT เลิก 6 โมงเย็นทุกวัน ส่วน O-NET เลิก 5 โมงเย็นทุกวัน คุณครูของพวกเราทำงานหามรุ่งหามค่ำ เสียสละทั้งเวลา เงินทอง และความสุขส่วนตน เพื่อโรงเรียนบ้านควนดินแดงของพวกเรา ได้โปรดอย่าทำร้ายพวกเรากันเองเลยนะ โรงเรียนของเรากำลังจะเป็นโรงเรียนบ้านควนดินแดง เอเวอร์แลนด์ ดินแดนมหัศจรรย์ NT และ O-NET ก้าวหน้าบินลัดฟ้าสู่ BK อยู่แล้ว ได้โปรดอย่ามาทำลายความรู้สึกดีๆ ของพวกเราเลยนะ ขอร้องเถอะนะ ในนามประธานคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนบ้านควนดินแดง ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง คุณครู ลุงป้า น้าอา ปู่ย่าตายาย ทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่รักและเป็นห่วงพวกเราทุกคน กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เด็กชายสหรัฐ สุวรรณมุนี ประธานคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนบ้านควนดินแดง